สวัสดีค่ะ เปิ้ลแผนกบัญชีนะคะ วันนี้ได้รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี นะคะ ของกิจกรรม Core Value ซึ่งวันนี้เราจะไปสอบถามทุกๆท่านกันนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อที่ว่ากล้าวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพนะคะ เอ่อในคำถามที่ว่า เอ่อคุณคิดว่าวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้คืออะไร และสามารถนำไปใช้ในการทำงานได้อย่างไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรแผนกอะไรคะ
ชื่อพิมพ์แผนก คิว เอ ค่ะ
เอ่อคุณพิมพ์มีความคิดเห็นอย่างไรคะ
เอ่อพิมพ์มีความคิดเห็นว่าเอ่อคำถามที่ถามไปก็คือเหมือนเป็นการย้อนกลับ ไปทบทวนช่วงเวลาที่เราประทับใจค่ะว่าช่วงเวลาเหล่านั้นน่ะมันเป็นช่วงเวลาที่พิสูจน์และทำให้เราเป็นคนปัจจุบันได้อย่างไรค่ะ
แล้วคุณพิมพ์คิดว่าเอ่อคุณพิมพ์จะสามารถนำไปใช้ในการทำงานได้อย่างไรบ้างคะ
ก็คือพิมพ์คำถามก็คือมันเอา เอ่อมันจะเป็นการทบทวนตัวเราเองอะค่ะว่าเรามีการมีจุดบกพร่องส่วนไหนของเราค่ะเพื่อเอาจุดบกพร่องเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเองค่ะรวมถึงว่าถ้าเรามีจุดบกพร่องเหล่านี้แล้วลองมาแชร์กับเพื่อนๆในทีมดูค่ะเราก็จะเข้าใจเพื่อนๆในทีมมากยิ่งขึ้น ในเมื่อเราเข้าใจเพื่อนๆในทีมมากแล้วเราก็จะมีการทำงานได้ราบเรียบมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงในการทำงานในองค์กรก็จะพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะแผนกอะไรชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำจากแผนกเซลล์นะคะ
จากคำถามคุณน้ำมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ค่ะ กิจกรรม Core Value ในครั้งนี้นะคะทำให้เราได้วิเคราะห์ปัญหาอย่างเป็นระบบค่ะ ได้หาสาเหตุปัญหาที่ชัดเจนค่ะ ได้วิธีการแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องค่ะ แล้วก็เมื่อเราได้มีการวิเคราะห์ปัญหาอย่างถูกต้องนะคะ ก็คือจะทำให้เราทำงานอย่างเป็นระบบค่ะ แก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดค่ะ แล้วก็รวดเร็วทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรแผนกอะไรคะ
ชื่อแหม่มค่ะ จากแผนกจัดซื้อค่ะ
จากคำถามคุณแหม่มมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
เอ่อจุดประสงค์นะคะ ช่วยให้เรา วางแผนการดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ แล้วก็เราสามารถนำข้อมูลแต่ละสายงานของเรานะคะ มาวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกค่ะ เพื่อนำไปเป็นประโยชน์ในการทำงานนะคะ มันช่วยให้เราสามารถ ตัดสินใจวางแผน แล้วก็คาดการณ์ งานของเรานะคะ ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรแผนกอะไรคะ
ชื่อตั๊กแผนกบัญชีค่ะ
คุณตั๊กมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำถามคะ
คิดว่าวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ส่งเสริมให้พนักงานพัฒนาตัวเองค่ะ ให้เรารู้จักวิเคราะห์ตัวเอง รู้ถึงข้อดีและข้อด้อยของเราค่ะ แล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ รวมทั้งกล้าที่จะวิเคราะห์หน้างานของเรา แล้วก็แก้ไขปัญหาค่ะ ได้ตรงจุดแล้วก็ทำให้หน้างานเรา ดีขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรแผนกอะไรคะ
ชื่อกล้วยค่ะแผนก Import Export ค่ะ
จากคำถามคุณกล้วยมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ก็ จากคำถามนะคะ ก็เพื่อวิเคราะห์ตนเองค่ะ เพื่อปรับปรุงกระบวนการการทำงานของเรา เพื่อลดระยะเวลาในการทำงาน ลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดจากการทำงานนะคะ เพื่อให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ เริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเราต้องกล้าที่จะวิเคราะห์ตนเอง เมื่อเรารู้จักตนเองก็จะสามารถวิเคราะห์ปัญหาการทำงานของเราได้อย่างตรงจุด และนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขกระบวนการทำงานของเราให้มีประสิทธิภาพต่อไป ในสโลแกนที่ว่า กล้าคิด กล้าทำ กล้าสำเร็จ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ